ว่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Texture Pack นะครับเป็น Texture Pack 2016 นะครับ โอเค คือ Texture Pack ใน Minecraft 0.4.0 นะครับนะ Alpha View 7 นะครับ ผมใช้ในเวอร์ชันนี้นะครับในการเล่นนะครับนะโอเค คือ มาดูกันเลยครับว่าจะเป็นไง ผมจะมารีวิวให้ดูกันนะครับโอเคแป๊บนึง รีวิวให้ดูกันเลย เอาไว้ PVP กันนะครับ โอเคครับ เอาไว้ PVP กับเพื่อนกับใครก็ได้นะครับผม โอเค เราโหลดแป๊บนึงครับ ครับมันจะขึ้น วิธีการใช้ครับ โอเค วิธีการใช้ก็คือ ใช้เหมือนมอดเลยครับ ไม่ต้องติดตั้งครับ ไม่ต้องแตกไฟล์ครับ โอเค มาครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เห็นไหม โอเค พื้นทรายเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ครับ เห็นไหม แต่ผมชอบตรงนี้ครับ อาวุธครับ คืออาวุธเท่มากเลยครับ เอาว่าไว้ PVP อย่างเดียวเลยนะครับนะ คือถ้าไว้ PVP จะเท่มาก โอเคอย่างนี้ แล้วมีดาบมาอีก แล้วก็มีชุดเพชรอีกครับ โอ้โห คือเท่มากครับ บอกตรง อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับ กับไปแช็คเนี่ย นะครับ กับธนูลักษณะอย่างนี้ครับ คือแบบ เท่มากอะครับ นะเห็นไหมธนู ที่ตกปลาครับ คือเท่มากบอกตรง คือผมชอบเลยครับเลยมารีวิวให้ดูครับ ผมเล่นไปแล้วครับ แต่ คือไม่ชอบ ชอบสุดๆ โอเค นี่ดูไปเช็คก่อน ดูไฟครับ ดูไฟ ดูไฟ เห็นไหมออร่า ออร่ากระจายเลย โอเค ดูหัวฟักทอง <laughs> ที่จริงถ้าปรับแบบให้มันแบบขยับมาเคลื่อนไหวครับ ภาพสวยงาม ดูไก่ <laughs> คือมันจะแหลกมากครับ บอกตรง จะแหลกสุดๆเลยนะครับ โอเค นั่งทำไมเนี่ย ดูสัตว์เลยครับ อู้ตุ๊ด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  อุ้ย ตกน้ำ ไก่เท่มาก ไก่เท่มาก ไก่แม่งโคตรเท่ครับ แต่แม่งสัตว์อื่นแม่งไม่เท่ครับ อีกงัวน้อย โอเค ดูธนูเลยครับที่นิว ธนู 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 เห็นไหม จะเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม เป็นรูป คุกกี้ครับมาเห็นไหม โอ้ เห็นไหมครับ เห็นไหม อยากได้ อยากเล่นไหมนะครับ คือมีลิงก์ใต้คลิปครับ รีวิวนานไปแล้ว โอเค ดูระเบิดครับ ฟ้า จุดปั๊บ TNT จุด ดูครับ เห็นไหมครับ ลักษณะอย่างนี้ครับ โอเค คือรีวิวนานไปแล้วครับ ขออภัยด้วยกัน แต่คลิปนี้เขาขอลานะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย คืออยากรีวิวนานกว่านี้นะ แต่แม่งแค่ Texture Pack ก็นานละ โอเค ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ